หม่าม้ามาที่โรงพยาบาลวิภาอยู่นะคะรีบมาบึ่งสุดเลยค่ะช่อคามล้มฟาดแล้วรู้สึกว่าไปเลือดออกตรงใกล้ๆตาน่าจะต้องเย็บก็ล่าสุดเข้าไปห้องฉุกเฉินแล้วตอนนี้มารีบตามไปอยู่
Chou Chou Kids, please subscribe and press the bell icon.
หม่าม้ามาที่โรงพยาบาลวิภาอยู่นะคะรีบมาบึ่งสุดเลยค่ะเพราะว่าอ่านข่าวจบป้าไลน์มาทิ้งไว้อะบอกว่าให้รีบมาเจอกันที่โรงพยาบาลช่อคามล้มฟาดแล้วรู้สึกว่าไปเลือดออกตรงใกล้ๆตาน่าจะต้องเย็บก็ล่าสุดเข้าไปห้องฉุกเฉินแล้วตอนนี้หมอเตรียมจะเย็บแล้วค่ะมารีบตามไปอยู่
เจ็บไหมลูกยังเจ็บไหมครับโอเคไม่เป็นไรนะครับนิดเดียวนะครับ ช่อคามเตะบอลช่อคามก็ต้องระวังหน่อยเนาะ
ไม่ได้แล้วจริงๆป้าเมื่อวานนี้ปุณเพิ่งคุยกับเพื่อนปูนเว้ยกับเนี่ยเพื่อนเพื่อนคุยกันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้คุยกับพี่ปุ้มอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่าให้ไปแบบพาช่อคามไปถวายสังฆทานไงที่ปุณบอกเมื่อเช้าอ่ะ
ว่าอะไรนะ
ที่บอกว่าจะพาไปถวายสังฆทานจะพาไปทำบุญอ่ะ
คุณไปไป เขาเขามีอะไรแน่นอนวันอาทิตย์พอดี
ไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะตะกี้คือเข้าไปทำแผลในห้อง
ไม่มันเขาไปวัดอื่นเออเรียบร้อยหมดแล้วเขาเขา
ฉุกเฉินมาแล้วเหรอ ห้องฉุกเฉินมาก่อนเหรอ
ทำมาทำ เขาบอกไม่เป็นไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดนี่
เขาก็ว่าไม่ลึกใช่ป่ะป้าห้ามเลือดมายังไงอ่ะ
อย่างเล็ก
ป้าเอาอะไรห้ามเลือดมา
ตกใจไหมเห็นไม่แต่มันไม่อันนี้แล้วมัน speed มาก มันก็ที่สุดละ
สำหรับแต่ห้ามเลือดไม่นานใช่ป่ะแต่ท่วมบ้านไปแล้วให้ป่ะเลือด
ก็หยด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 อะก็พอสมควรแต่เลือดเขาหยุดเร็ว เลือดเขาแป๊บเดียวแล้วช่องแฮร์ตอนนี้มาตลอดทางคือพี่คือพี่เลยขอช่องแฮร์ยืนยืนเลยอะ ขอให้ยืนปุ๊บอืมแฮร์ไม่ได้นั่งบอกว่าไงแฮร์ก็บอกแฮร์กลัวเลือด
ยืนอะไรอ่ะงง
ยืนข้างที่ล็อกไงพี่ต้องล็อก car seat ด้วย แล้วให้ชอบอะช่องแฮร์ยืนก็ตามรูปที่ส่งให้อะ
อ๋อช่อแฮยืนอ่ะฮะ อ๋อยืนข้างที่ล็อกคาร์ซีทนะแล้วปาก็ปิดบ้านล็อกบ้านอีกโอ้โห
ตลอดทางมาเลยสิบใช่ไหม ไม่ปิดเลยปิดผมผมปังทำไมวะแล้วของมันก็อยู่ในบ้าน
อ๋อเออช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะดีเป็นพี่อยู่อ่ะเป็นปูนปูนก็ช็อกอีกอ่ะพี่
เป็นตั้งสองข้างตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ เนี่ย
ตรงนี้มันจะเห็นแผลเป็นชัดแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะน้องจะมีแผลเป็นเต็มหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นอีกนาน
เท้าเท้าไม่เป็นไรลูกเลือดหยดเลือดหยดใช่ไหมอ๋อ
นี่ เดี๋ยวมันจะเป็นอีกนานเนี่ยจะเป็นดอก มาเลย
เลือด
เลอ
คือแบบจะเป็นแผลเป็นอะไรเยอะขนาดนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะสงสารอ่ะ
เลอ
เสียเลือดเยอะไหมอ่ะป๊า
ไม่เยอะเท่าไหร่ก็หยดตามก็พอสมควรนะแต่มันมันมันในนี้เร็ว
แล้วเขาจะไม่วูบไม่อะไรหรอ
ปิดเร็ว ฮะ
เขาจะไม่วูบไม่อะไรหรอ
เดี๋ยวเขารอคือเขาเห็นว่ามันไม่เท่าไหร่พยาบาลเขาเฉยๆเห็นอย่างนี้เยอะ
เจ็บ นี่
เจ็บนิดนึงชาๆใช่ไหมลูก
เจ็บอยู่ไหมครับเจ็บอยู่ไหมครับลูก
แฮร์เก่งเก่งแฮร์ป้าบอกแฮร์ปิดหมด
ช่อคำเจ็บอยู่ไหมลูก
เบอร์
เลยนะ
แฮเก่งมากแฮช่วย
ปิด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 ดีดีปิด
เหตุฉุกเฉินได้หมด
ปิดมากมา
แฮตกใจไหมแฮตกใจไหม
จะขอให้หมด
แฮเจอแล้วแฮตกใจไหม
ช่อแฮบอกว่าช่อแฮไม่อยากจับเลือดเลยป้าบอกแฮช่วยจับหน่อย
อ๋อแฮ
เก่งมากลูกบอกว่าช่วยจับหน่อย อ่าได้
อยู่ห้องฉุกเฉินอีกแล้วบ้านเรามาบ่อยมากอ่ะ
แต่เดี๋ยวแป๊บนึง ถือว่าแบตจะหมดเราเผื่อเรามีอะไรเดี๋ยวเราไม่ได้แล้ว
เจ็บไหมครับ ยังเจ็บอยู่ไหมครับลูกเจ็บเจ็บหรอไม่เป็นไรนะ
ตาแล้วลูก
ช่อคามครับ
ไม่เป็นอะไรเลย
ช่อคามครับเดี๋ยวคุณหมอเขาจะทำแผลจะเย็บแผลให้ช่อคามนะครับ
มานี่
อืมตรงนี้เป็นไรลูก
บู
รอ
บู
กู้เลยเหรอ
บู ถ้าเป็นหลายแผลตรงเท้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยทั้งหมดนะเดี๋ยวฉันตกใจหลอกให้ไงไง
รอ รอช่อแฮ
แง่
แงเลยเหรอ
แง่
แงไม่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 เอามือจิ้มตาสกปรกอย่างนี้นะลูกนะเดี๋ยวคุณหมอเขาจะเย็บให้ช่อคาม นะครับนะคุณหมอจะเย็บแผลสวยๆให้เลยนะครับ
เย็บเป็นดอกไม้เลยเย็บเป็นดอกไม้เลย
เย็บเป็นดอกไม้ไม่ได้ลูกเย็บให้เนียนๆไม่ให้เห็นเป็นรอยนะนะ ช่อคามช่อคามเก่งอยู่แล้วช่อคามสบายใจได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องร้องนะกลัวเลยถ้าช่อแฮเย็บนี่กลัวเลย
ไม้เดี๋ยวช่วยเย็บ ทำไม
<laughs> ช่อแฮต้องเป็นคุณหมอถึงจะเย็บได้ค่ะ
อืมฉันเป็นคนพยาบาล
คุณพยาบาลเหรอคะช่อคามเลือดยังเต็มมืออยู่เลยเดี๋ยวรอคุณพยาบาลจัดการทำแผลให้นะยังไม่ได้ล้างมือเลยใช่ไหมครับ ร้องไห้หรือเปล่าตอนล้มไปร้องไห้ไหม
อ่า
ไห้เลยเหรอล่มเหรอ
นี่
นี่เหรอ
วิว
วิว
เจ โบ
เตะบอลเตะบอล
เจม
เจ็บเลยเหรอเตะบอลเจ็บเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ชามเขาดูด้วย
เก้า
<sighs> โอเคเอาดูใครเครียดกันก่อน ดูใครเครียดกันก่อนนะลูกรอรอคิวนะตอนนี้คุณหมอให้พวกเราออกมารอข้างนอกนะคะ ออกมารอน้องกำลังเย็บอยู่เมื่อกี้ก็ถูกล็อกก็ร้องไห้แล้วล่ะเนาะมันเรา ฉีดยาชงยาชาอะไร หมอเปิดแผลดูหมอบอกว่าลึกแผลลึกเลยเลือดยังไหลอยู่เลยนะป๊าเมื่อกี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงคุณหมอเย็บให้แต่ถามหมอแล้วเรื่องแผลเป็นหมอก็ บอกว่าจะใช้ไหมเส้นเล็กที่สุด มันอยู่ตรงหน้าด้วยเนาะ ป๊ายังเล่าอยู่ว่าก็แค่ล้มช่อแฮช่อคามแค่ ล้มฟาดไปก็ไม่นึกว่าจะแบบถึงขั้นจะเลือดออกจะอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้เสียงช่อคามลั่นลั่นลั่นออกมาข้างนอกเลย เมษา พฤษภามิถุนาสามเดือนไม่เต็มสามเดือนดีแต่ว่าเกิดไปสี่เหตุการณ์แล้วอะกับช่อคามแล้วก็ คือมีแค่เข่าเท่านั้นแหละที่รอบล่าสุดมาคือคุณหมอมาบอกว่า ไม่อยากจะให้เย็บ ให้เป็นแผลเป็นไปเลยสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้เย็บ ไม่งั้นก็คือจะต้องโดนเย็บทั้งสี่รอบตะกี้เปิดแผลมาหมอบอกเลยว่าแผลลึกแล้วเลือดก็ยังไหลอยู่เลยขนาดมาถึงโรงพยาบาลแล้วเลือดก็ยังไหลอยู่คุณเก่งเยี่ยมมากเลยลูก ไม่เป็นไรแล้วลูกไม่เป็นไรแล้วลูกมามาพา
นี่ไงนี่ไงมากันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วนะคนเก่งไม่เป็นไรแล้วนะครับไม่เป็นไรแล้วครับลูก มาม่าอยู่นี่แล้ว มาม่าอยู่นี่แล้ว
ผมเหรอ
มาม่าอยู่นี่แล้ว
ผมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไหมค่ะช่อคามเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เย็น
เจ็บไหมเจ็บใช่ไหมน้องต้องเย็บอีกแล้วใช่ช่อแฮ
เนี่ย
มาไหว้ไฮโวแล้วเนี่ย
นี่เหรอเจ็บไหม
มันคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
ไม่แล้วเดี๋ยวหายแล้วนะ สรุปว่าห้าเข็มนะคะ ก็ ฟาดคออีกแล้วเหรอลูก มาม่าจะรีบพาไปทำบุญแล้วไม่ไหวแล้วคนเก่งของม้าเจ็บบ่อยมากเลย ตกนิดนึงแตกล้มนิดนึงแตกตลอดเลยรอบนี้ เลือดอาบจนม้าตกใจจริงๆลูก โอเคไปกลับบ้านเรากันนะครับ กลับบ้านเรากันนะคะบวมเลยครับ
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.